สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาร่วมกับจังหวัดนครพนม แขวงคำม่วน สปป.ลาว และจังหวัดกวางบิ่ญ เวียดนาม ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อพัฒนาการค้าไร้กระดาษบนเส้นทาง R สิบสอง ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกทางการค้าระหว่างกัน เนื่องจากเส้นทาง R สิบสอง เป็นเส้นทางที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจการค้าสูง เพราะเป็นหนึ่งในเส้นทางการขนส่งสินค้าทางบกที่สั้นที่สุดจากไทยไปยังประเทศจีน พาดผ่านด่านพรมแดนนครพนมเข้าสู่สปป.ลาวที่แขวงคำม่วน และประเทศเวียดนามที่จังหวัดกวางบิ่ญ พร้อมเปิดตัวเว็บไซต์ อาร์ สิบสอง คอนเน็กซ์ ดอท คอม สำหรับผู้ที่สนใจการค้าบนเส้นทาง R สิบสอง อีกด้วย
ภายใต้การสังกัดกระทรวงพาณิชย์นะครับหนึ่งในภารกิจของเราก็คือการโปรโมทการค้าชายแดนและข้ามแดนกิจกรรมในวันนี้ครับเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองต่อไปเราคิดว่าเราจะใช้จุดเริ่มต้นในนี้ครับในการขยายในแง่ของการสร้างความสัมพันธ์และก็สร้างศักยภาพในการค้าในในภูมิภาคเราให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่สั้นสั้นที่สุดที่เราจะไปถึงเวียดนามถึงเมืองกวางบิน แล้วก็นครพนมนะฮะสะดวกรวดเร็วทั้งด้านการค้าการท่องเที่ยว
ผู้ประกอบการนำเข้าส่งออกจะได้รับผลประโยชน์เพราะว่าขบวนการสินค้าจะมีการเพิ่มขึ้นหลายผู้ผลิตเนาะในท้องถิ่นก็สามารถผลิตสินค้าได้หลายขึ้นการบริการท่องเที่ยวต่างๆและเงินสะพัดก็จะเพิ่มขึ้นเจ้า